สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KG Car Review วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถถังหลักยุคใหม่ จากประเทศจีนที่สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพไทย และหลายประเทศทั่วโลกนั่นก็คือ VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT-3000 รถถังที่ถูกออกแบบมาให้ผสมผสานระหว่างพลังการรบเทคโนโลยี และราคาที่คุ้มค่าที่สุดในระดับสากล มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ VT-4 กันก่อนเลยครับตัวถังภายนอกของ VT-4 ดูทันสมัย และทรงพลังมากตัวรถใช้ดีไซน์ที่มีเหลี่ยมมุมแบบ Angular Design เพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ซึ่งเป็นแนวคิดแบบเดนิยอวกับรถถังยุค ห้า ที่เน้นการพรางตัวตัวถังมีความยาวประมาณ สิบ เมตร รวมกระบอกปืนใหญ่และกว้างประมาณ สามจุดสี่ เมตร พร้อมความสูงที่ประมาณ สองจุดสี่ เมตร ตัวรถดูแข็งแรงมาก และมีความมั่นใจในการเคลื่อนที่ทุกภูมิประเทศ พื้นผิวตัวถังถูกเคลือบด้วยสีพรางแบบดิจิทัลตามมาตรฐานของกองทัพไทย ซึ่งช่วยให้กลมกลืนกับภูมิประเทศไทย ทั้งในป่าภูเขาหรือเขตทุ่งโล่งด้านหน้าของตัวรถมีการติดโลโก้ธงชาติไทยอย่างชัดเจน พร้อมระบุปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแสดงถึงความภาคภูมิใจและอัตลักษณ์ของกองทัพไทยคำว่า ไทยแลนด์ ถูกระบุไว้บนเกราะหน้าอย่างเด่นชัดสื่อถึงความภักดี และการแสดงตัวตนของประเทศชาติบนสนามรบ ระบบเกราะของ VT-4 เป็นแบบ Modular Composite Arm ผสมผสานกับ Armor หรือเกราะระเบิด ปฏิกิริยาตอบสนองทำให้สามารถป้องกันการโจมตีจากหัวรบเจาะเกราะได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนของป้อมปืนก็ได้รับการออกแบบ ให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมครบถ้วน ทั้งกล้องตรวจจับความร้อนระบบเลเซอร์ตรวจจับการล็อกเป้า และระบบกล้องมองกลางคืนแบบอินฟราเรด ทำให้ VT-4 เป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้ทั้งกลางวันและกลางคืน หันมาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างครับ VT-4 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำให้รถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดารนับว่า เร็วมากสำหรับรถถังขนาดใหญ่ ขนาดนี้ระบบส่งกำลังเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้คนขับควบคุมรถได้ง่ายและแม่นยำขึ้น VT-4 ใช้ระบบช่วงล่างแบบ Torsion Bar Suspension ซึ่งช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านพื้นผิวที่ขรุขระหรือหลุมบ่อได้อย่างราบรื่น และยังสามารถวิ่งข้ามร่องน้ำลึก และทางลาดชันได้ โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์พิเศษระบบช่วงล่างนี้ยังมีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับสภาพภูมิประเทศแบบไทยที่ต้องเผชิญทั้งฝุ่นโคลนและน้ำ ในด้านอาวุธหลัก VT-4 ติดตั้งปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore พร้อมระบบ autoloader ที่สามารถยิงกระสุนได้เร็วสูงสุดถึง แปด นัดต่อนาที โดยไม่ต้องใช้พลประจำการในการบรรจุกระสุนเช่าวอยให้ลดจำนวนลูกเรือจาก สี่ เหลือเพียง สาม คนคือคนขับคนยิง และผู้บังคับบัญชาปืนใหญ่ของ VT-4 สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิดได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะหิและแม้แต่จรวดนำวิถีต่อต้านรถถังแบบยิงจากปืนใหญ่โดยตรง ส่วนอาวุธรองก็มีทั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคาป้อมปืน ซึ่งสามารถควบคุมจากภายในด้วยระบบควบคุมระยะไกลเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกเรือระบบควบคุมการยิงงอเป็นแบบดิจิทัลสมบูรณ์แบบมีระบบ Fire Control ที่สามารถติดตามเป้าหมายแบบเคลื่อนไหวได้และยังมีฟังก์ชัน Hunter Killer ที่ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งให้ระบบเปลี่ยนเป้าอัตโนมัติในขณะที่กำลังยิงอยู่ ระบบป้องกันอื่นๆของ VT-4 ก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเลเซอร์ระบบยิงควันพรางตัวอัตโนมัติและระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ เอ็น บี ซี Protection System ครบถ้วนรถถังสามารถปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์รุนแรงได้อย่างมั่นใจ พูดถึงเรื่องราคาสำหรับผู้ที่สงสัยว่า VT-4 มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อคันหรือราวๆ หนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ล้านบาทไทย ต่อคันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและระบบเสริมที่ลูกค้าสั่ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้รับเพราะถ้าไปดูรถถังระดับเดียวกันจากฝั่งยุโรปหรืออเมริการาคาจะพุ่งสูงถึง แปดถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว กองทัพไทยได้จัดหารถถัง VT-4 เข้าประจำการแล้ว หลายสิบคัน และยังมีการจัดซื้อเพิ่มเติม ในอนาคตเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่า ที่ยังใช้งานอยู่ถือว่าเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวที่สำคัญของกองทัพบกไทยในการเสริมกำลังรบให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว VT-4 MBT-3000 คือรถถังที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีขั้นสูงที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ ได้อย่างลงตัวทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและราคาที่คุ้มค่าถ้าคุณเป็นแฟนเทคโนโลยีทหาร หรือผู้ที่สนใจยานเกราะ VT-4 คืออีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดชมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง KG Car Review ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถยนต์สุดล้ำหรือยานยนต์ทางทหารที่น่าสนใจสวัสดีครับ